แฟนกุนขแมร์ว่าอย่างไร เมื่อกุนขแมร์โนหนึ่งของตัวเองชนะแบบค้านสายตา แถมยังมีคำว่ามวยไทยบนเวทีที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวของไฟมวย KSF ที่ไปทำการชกกันที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับที่คลิปที่แล้วแอดทำข้อมูลผิดนะครับรีบไปหน่อย ส่วนเรื่องของพรมสำนังนั้นที่แรกแอดก็ว่าจะไม่ทำแหละครับแต่มีคุณผู้ชมทักเข้ามาขอ บอกว่าให้แอดช่วยทำเรื่องนี้หน่อย เนื่องจากว่ามันเป็นการชนะแบบค้านสายตา แม้แต่ชาวกัมพูชาที่เขาดูมวยเป็นก็ยังรู้ว่ากุนขแมร์โนหนึ่งของตัวเองนั้นไม่สมควรที่จะชนะในไฟนี้นะครับในส่วนเรื่องของคำชี้แจงที่แฟนๆกุนขแมร์ต่างก็คาใจ ว่าทำไมมันมีคำว่ามวยไทยตัวเบ้งเบ้งอยู่ในเวทีที่ทำการแข่งขัน KSF ที่ปารีสนายตังลีฮัวนะครับซึ่งเป็นผู้บรรยายมวยชาวกัมพูชาที่เดินทางไปกับคณะของ KSF ซึ่งไปทำการพากย์มวยอยู่ที่สนามที่นู่นนะครับก็ได้ออกมาตอบคำถามโดยบอกว่าสาเหตุที่มีคำว่ามวยไทยอยู่ในเวทีนั้นเนื่องจากเวทีนี้เป็นเวทีของมวยไทยซึ่งอาศัยในการทำการแข่งขันเท่านั้นเนื่องจากในกรุงปารีสยังไม่มีค่ายของกุนขแมร์อยู่นั่นเองและเขาก็อธิบายว่าทางทีมงานนั้นพยายามทำทุกอย่างแล้วเพื่อให้การถ่ายทอดเป็นแบบกุนขแมร์มากที่สุดโดยมีการเปลี่ยนแปลงดนตรีที่ใช้บรรเลงในการไหว้ครูและการชกมวยเป็นแบบกุนขแมร์และทางทีมงานได้ขอให้ทางเวทีนำเอาป้ายคำว่า Home of มวยไทยลงแล้วแต่ทางเวทีให้ข้อมูลกลับมาว่าไม่สามารถนำเอาลงมาได้พร้อมกับบอกว่าให้เปิดใจให้กว้างเนื่องจากว่าศิลปะกุนขแมร์นั้นเพิ่งออกมาเผยแพร่สู่สายตาชาวโลกได้ไม่นานมวยไทยนั้นเขาออกมาก่อนเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องใจเย็นๆและค่อยเป็นค่อยไปนะครับและเขาก็ยังบอกอีกว่าการทำแบบนี้ให้คนที่เคยดูมวยไทยได้รู้ว่าในกัมพูชานั้นก็มีศิลปะการต่อสู้แบบนี้เช่นกันแอดสรุปง่ายๆก็คือพยายามไปเกาะแกะกับมวยไทยทุกอย่างเท่าที่จะทำได้นั่นเองแต่เพียงพูดให้มันดูสวยหรูสวยงามเพื่อที่จะทำให้แฟนๆกุนขแมร์ที่หัวร้อนใจเย็นลงก็เท่านั้นนะครับในส่วนเรื่องของผู้ชมในสนามที่คุณผู้ชมหลายๆท่านสงสัยกันนะครับว่าทำไมไม่เห็นมีใครไปดูเลยจริงๆมีคนดูนะครับแต่เวทีมวยเวทีนี้เป็นเวทีที่อยู่ในโรงละครเก่าครับเพราะฉะนั้นเวทีของคนดูก็จะเป็นในสไตล์ยุโรปก็คือจะอยู่ด้านเดียวกับทางกล้องถ่ายทอดสดที่ถ่ายลงไปและก็จะเป็นมุมโค้งมีชั้นซ้อนกันนั่นเองทำให้ไม่เห็นคนดูในสนามนะครับแต่จริงๆถามว่ามีคนดูไปดูไหม มีนะฮะซึ่งก็เป็นคนดูที่เคยไปดูมวยไทยอยู่เป็นประจำนั่นแหละครับทีนี้มาถึงเรื่องของไฟชกของพรหมสำนังกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งแอดจะปล่อยคลิปไหลไปเรื่อยๆนะฮะแอดจะไม่บรรยายการแข่งขันนะครับแต่จะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเอาเองเลยซึ่งในการถ่ายทอดสดของทางบายนทีวีครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่สัญญาณจากฝรั่งเศสส่งมาที่กัมพูชานั้นมันขาดหายไปและว่ากันว่าเป็นช่วงที่เรดาอุดกูนักมวยไทยชาวฝรั่งเศสซึ่งเป็นแชมป์ของฝรั่งเศสนะครับไล่ถลุงพรหมสำนังอย่างหนักอีกข้อหนึ่งก็คือเรดาอุดกูนั้นมีน้ำหนักเพียงแค่75กิโลกรัมเท่านั้นครับส่วนพรหมสำนังนั้นมีน้ำหนักอยู่ที่81กิโลกรัมนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้แฟนๆมวยกุนขแมร์นั้นไม่พอใจเพราะว่านักมวยตัวเองนั้นมีน้ำหนักมากกว่าแต่กลับชกเจาะแยะเหมือนไม่มีกำลังแล้วก็ดูแล้วแรงฟัดแรงเหวี่ยงน้ำหนักหมัดความแม่นยำนั้นสู้นักมวยชาวฝรั่งเศสไม่ได้เลยหลังจากการแข่งขันจบลงนะครับผมสำนังเป็นฝ่ายถูกชูมือให้ชนะทางนักมวยไทยชาวฝรั่งเศสก็รู้สึกไม่พอใจกับคำตัดสินแหละครับเพราะรู้สึกว่าตัวเองนั้นทำได้ดีมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดแฟนๆกุนขแมร์ที่ดูมวยเป็นก็ออกมาตัดพ้อว่าหากทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจะทำให้กุนขแมร์ของตัวเองนั้นไม่พัฒนาเอาเสียเลยและจะยิ่งทำให้คนดูที่เป็นชาวต่างชาติที่เขาดูมวยมาตลอดจะรู้สึกว่าศิลปะการต่อสู้ชนิดนี้นั้นมันมีการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมซึ่งชาวยุโรปนั้นเขา strict ในเรื่องนี้มากๆนะครับส่วนแฟนๆกุนขแมร์ที่หลับหูหลับตาเชียร์ก็ออกมาตำหนิเพื่อนร่วมชาตินะครับว่าไม่มีความเป็นชาตินิยมเอาเสียเลยเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ของชาวกัมพูชากันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างหลังจากที่กุนขแมร์โนหนึ่งอย่างพรหมสำนังไปชนะแบบค้านสายตาที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสทั้งที่บอกว่าตัวเองจะไปเผยแพร่กุนขแมร์นะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าฝึกศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์มาตั้งหลายปีแต่ชกได้ไม่สมควรที่จะชนะคนอื่นเอาเสียเลย หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าคุณรู้อะไรบ้างพรหมสำนังน่ะเขาชกได้อย่างชัดเจนในศิลปะการต่อสู้การวิพากษ์วิจารณ์โดยที่ตัวเองไม่รู้อะไรเลยน่ะมันไม่ดีนะหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่าเหรองั้นคุณช่วยอธิบายได้ไหมว่าคุณเห็นอะไรบ้างแล้วคนที่เข้ามาตอบกลับเขาก็ตอบกลับอีกครั้งนะครับโดยบอกว่ามันเป็นทักษะที่บางครั้งเราก็พูดมันออกมาไม่ได้หรอกทักษะที่คนทั่วไปดูแล้วไม่เข้าใจการชกมวยน่ะมันไม่สามารถอธิบายให้ทุกคนรู้ได้หรอกกรรมการที่ให้คะแนนเท่านั้นแหละเขาถึงจะรู้แต่ที่ฉันเห็นก็คือเขาตั้งใจต่อสู้มากๆเลยแล้วเจ้าของคอมเมนต์เขาก็ตอบกลับอีกครั้งนะครับโดยบอกว่าว้าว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 หล่าเป็นคำอธิบายที่ดีจริงๆหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าถ้าชกมวยไม่เป็นก็อย่าหาเรื่องที่จะไปตำหนิคนอื่นเธอเป็นสุภาพสตรีนะครับหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่างั้นเธอก็มาหาฉันสิแล้วฉันจะต่อสู้ให้เธอดู คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าลุงสำนังชกโคตรช้าเลยแต่ก็ยังชนะได้โชคดีจริงๆหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฉันอยากรู้จริงๆว่ามันจะมีฝรั่งสักกี่คนที่สามารถต่อสู้กับผมสำนังได้และฉันก็อยากรู้ว่าทำไมคุณถึงพูดแบบนี้หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าแต่จริงๆแล้วนะผมสำนังนะสู้ไม่ได้เลยนะแล้วก็มีคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าแย่จังฉันเห็นหลายคนแล้วที่พูดว่าพรหมสำนังไม่น่าจะชนะถ้าเก่งกันนักทำไมไม่ไปชกกันเองเลยเล่าคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าเครื่องรางแห่งการนำโชคคงจะนำโชคมาสู่เขาละมังฉันเห็นหลายครั้งแล้วตอนที่เขาไปชกในประเทศไทยก็โชคดีที่เขาไม่แพ้ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าพอได้แล้วพรหมสำนังเลิกแข่งได้แล้วสู้แบบนี้มันน่าอายฉันเห็นได้ชัดเลยว่าเขาทำทุกอย่างแค่เพื่ออยากได้เงินเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าฉันไม่เข้าใจทำไมแฟนๆบางคนนั้นไม่เคยดูมวยเลยด้วยซ้ำเพียงแค่เข้ามาเชียร์ลุงสำนังก็เท่านั้นและหวังอยากได้เพียงแค่ชัยชนะของเขาเป็นเรื่องสำคัญที่สุดแต่กลับไม่ได้สังเกตอะไรเลยหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าใช่เขาชนะทีไรฉันก็ขำทุกที คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านอกจากทุนเทียลาแล้วฉันก็ไม่เคยไว้วางใจนักมวยกัมพูชาของเราคนไหนเลยสักคนอันนี้เป็น FC ของทุนเทียลานะฮะ FC ทุนเทียลากับ FC ของพรหมสำนังเขาจะไม่ค่อยถูกกันนะครับแย่งชิงความเป็นโนหนึ่งกันนะครับหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกไอ้ทุนเทียลาที่แกว่านั่นนะฉันลองเช็คประวัติดูแล้วมันไม่เคยไปชนะนอกประเทศได้เลยแล้วเจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับนะครับโดยบอกว่านั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไปแล้วเพื่อนเอ๋ยทุนเทียลาน่ะไปชกในกติกาที่มันเป็นธรรมชกกับนักมวยที่มีตัวใหญ่พอๆกันกับทุนเทียลาเขาทำได้ดีถึงแม้ว่าเขาจะแพ้แต่มันก็ยังดูมีศักดิ์ศรีมากกว่าเขาต่อสู้อย่างหนักหน่วงและมีสไตล์และไม่เคยกลัวแม้ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำเอามาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากอ่านคอมเมนต์ฮาๆเยอะๆนะฮะแอดแนะนำให้เข้าไปลองดูกันแล้วกันนะครับที่เพจ KS Super Fight นะครับการแปลเนื้อข่าวและความคิดเห็นภาษาต่างประเทศทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อมูลใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ